สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ทางศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดเชียงใหม่ ก็มีเรื่องที่จะนำเรียนให้ทุกท่านได้ทราบเกี่ยวกับความคืบหน้า รวมทั้งสถานการณ์ ของการแพร่ระบาดที่เกิดขึ้น ในจังหวัดเชียงใหม่ของเรา วันนี้ก่อนอื่นก็ต้อง ขอชื่นชมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ ทางผู้นำศาสนา ทุก ศาสนานะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อช่วงเช้า ก็มีการประชุมปรึกษาหารือกันนะครับ กับผู้นำศาสนา เพื่อที่จะ ขอให้ได้ช่วยกันนะครับ ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโรค เนื่องจากเราพบว่า มีการแพร่ระบาด ใน สถานที่ที่จัดกิจกรรมเกี่ยวกับศาสนาหลายๆ แห่งนะครับ อย่างไรก็ตาม การที่ ทุกศาสนานะครับ จะปฏิบัติ ให้เป็นไปตามความศรัทธา ให้เป็นไปตามแนวทางของแต่ละศาสนานั้น ก็ ต้องอยู่ภายใต้ของมาตรการป้องกันและควบคุมโรคโดยเคร่งครัดนะครับ แล้วก็หวังว่า สถานการณ์ ของเราจะดีขึ้น ในวันนี้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ก็มีการพิจารณาหลากหลายประเด็นนะครับ อาทิเช่น ในเรื่องของ การเกิดการแพร่ระบาดในพื้นที่ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะหมู่บ้านตำบลซึ่งอยู่รอบนอก ของอำเภอเมืองนะครับ เป็น อำเภออื่นๆนะครับ อำเภอรอบนอก อำนาจในการที่จะ สั่งให้ เจ้าของสถานที่ก็ดี บุคคลก็ดีนะครับ ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการห้ามใช้อาคาร เรื่องของการห้าม เข้าออกเป็นต้นนะครับ ก็ได้มอบหมาย เป็นอำนาจหน้าที่นะครับของท่านนายอำเภอพื้นที่ ซึ่งจะต้องพิจารณาร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านนั้นๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันควบคุมโรค ยุติการแพร่ระบาดในสถานที่ที่เกิดการแพร่ระบาดนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องของ การพิจารณาในประเด็นเรื่องของการยกระดับของการสวมใส่หน้ากากอนามัย ซึ่งเราพบว่าการสวมใส่หน้ากากอนามัยนั้นส่วนใหญ่เราพบเห็นนอกบ้านนะครับ หรือนอกสถานที่ตามถนนหนทางต่างๆ ก็พบว่ามีการสวมใส่หน้ากากอนามัยกันอย่างพร้อมเพรียง แต่ต้องต้องไม่ลืมครับว่าในบริเวณเคหสถานไม่ว่าจะเป็นในบ้านนะครับ ในโรงเรียนหรือว่าในสถานที่ที่เป็นการเฉพาะ ถ้าตราบใดมีการรวมกลุ่มกันนะครับ ตั้งแต่ ห้า คนโดยประมาณเนี่ยนะครับ ก็ถือว่ามีความสุ่มเสี่ยงที่จะมีการแพร่ระบาด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้พิจารณาในการออกข้อกำหนดนะครับ เป็นคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อ เพื่อที่จะให้ได้ปฏิบัติเป็นไปในแนวทางเดียวกันเพื่อป้องกันควบคุมโรคสำหรับรายละเอียดในเรื่องของการค้นหาผู้ติดเชื้อในเรื่องของการดูแลรักษาพยาบาลของผู้ป่วย วันนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ โดยดอกเตอร์ทรงยศ ซึ่งเป็นผู้แทนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะได้นำเรียนความคืบหน้าการทำงานรวมทั้งประเด็นต่างๆ ที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนให้ทุกท่านได้ทราบต่อไปครับเรียนเชิญครับ
ครับ ขอบคุณครับ สำหรับสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้นะครับ เราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ราย ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมช่วงการระบาดระลอกเดือนเมษายนนี้นะครับ อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ราย โดยยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ราย แล้วก็รักษาหายแล้ว หกร้อยเก้าสิบสอง รายนะครับ โดยผู้ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยแยกเป็นโรงพยาบาลสนามทุกแห่งนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ราย แล้วก็โรงพยาบาลในระบบปกติทั้งภาครัฐและก็เอกชน สี่ร้อยยี่สิบหก ราย โรงพยาบาลต่างจังหวัด สี่สิบ รายนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ Hospitel ของเราได้เปิดใช้บริการได้แล้วนะครับ ก็มีผู้ที่เข้าไปพักรักษาตัวอยู่ใน Hospitel นะครับ หกสิบเก้า ราย ในส่วนของการดำเนินงานสำหรับการค้นหาตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงนะครับ ในวันนี้เราตรวจคัดกรองไปทั้งหมด สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า รายนะครับ พบมีการติดเชื้อเพียงร้อยละ ห้าจุดศูนย์แปด แสดงว่ามีการติดเชื้อลดลงนะครับ น่าจะเป็นข่าวดีอย่างหนึ่งนะครับ แต่กลับพบว่าการตรวจจากโรงพยาบาลประจำอำเภอนะครับ มีการพบการติดเชื้อมากขึ้นนะครับ เพราะนั้นก็จะแสดงให้เห็นว่านั้นการระบาดของโรคเนี่ยเริ่มลุกลามเข้าไปสู่ในแต่ละอำเภอในพื้นที่แต่ละอำเภอแล้วนะครับ ก็ขอฝากเตือนพี่น้องประชาชนให้เฝ้าระวังแล้วก็รักษาตัวเองนะครับ โดยการ สวมหน้ากากอนามัยนะครับล้างมือบ่อยๆแล้วก็รักษาระยะห่างนะครับนอกจากนี้เรายังพบว่า จากการ สอบสวนโรคนะครับผู้ที่ติดเชื้อ ทั้งหมดนะครับมีการ เสี่ยงมีความเสี่ยงนะครับในการสัมผัส จากสถานบันเทิงเนี่ยลดลงนะครับเหลือเพียงร้อยละ สี่สิบห้าจุดเก้า แต่การสัมผัสนะครับในครอบครัวนะครับการติดเชื้อจากการสัมผัสในครอบครัวเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สิบหกจุดสี่ นะครับการสัมผัสจากในชุมชนนะครับเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สิบจุดเจ็ด และก็การสัมผัสในที่ทำงานก็เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสิบนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลสำหรับเพื่อให้ทุกท่านได้ พึงระวังนะครับแล้วก็สังเกตอาการตัวเองนะครับส่วนการตรวจคัดกรองเชิงรุกในพื้นที่เสี่ยงในบริเวณอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับเราตรวจไปแล้ว สองพันหกร้อยสิบ รายและพบว่ามีผลบวก สามสิบเจ็ด รายคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดสี่สอง โดยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่ไม่มีอาการทั้งสิ้นนะครับและก็ไม่ทราบว่าตัวเองติดเชื้อด้วยนะครับดังนั้นทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เราก็ยังคงมีโปรแกรมที่จะออกค้นหาเชิงรุกแบบนี้นะครับในสถานที่เสี่ยงต่อๆไปเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าไม่มีไม่มีผู้ที่มีอาการไม่มีอาการหลงเหลืออยู่เป็นแหล่งรังโรคในชุมชนอีกต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นความปรารถนาดีที่ทางคณะกรรมการโรคติดต่อได้ มีมติให้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ออกไปค้นหาเชิงรุกนะครับส่วนการระบาดเป็นกลุ่มก้อนหรือว่าคลัสเตอร์นั้นในวันนี้ยังไม่มีคลัสเตอร์ใหม่เพิ่มขึ้นนะครับโดย การ จากการสอบสวนโรคนะครับในคลัสเตอร์เดิมๆนะครับเราพบว่ามีการค้นหาแล้วก็มีการตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงวันนี้มีการพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับโดยคลัสเตอร์ในเรือนจำนะครับเรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่ก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกแปดรายนะครับก็เป็นผู้ต้องขังทั้งหมดนะครับรวมแล้วคลัสเตอร์นี้มีผู้ติดเชื้อทั้งหมดหกสิบสองรายนะครับส่วนคลัสเตอร์ศูนย์เด็กเล็กแม่คือนะครับพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นผู้ปกครองของเด็กทั้งสิบหกคนที่พบการติดเชื้อไปก่อนหน้านี้นะครับแต่เป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านกับผู้ป่วยนะครับที่ที่เกี่ยวข้องกับคลัสเตอร์นี้อีกทีหนึ่งนะครับและก็คลัสเตอร์ที่สำคัญก็คือคลัสเตอร์งานศพที่อำเภออมก๋อยนะครับคลัสเตอร์นี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกสิบรายนะครับและก็ที่สำคัญทางทีมสอบสวนโรคอำเภออมก๋อยได้พบว่ามีไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อจำ จำนวนหนึ่งนะครับที่ไปร่วมงานขึ้นบ้านใหม่ อีกนะครับเพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติแล้วทีมสอบสวนโรคของอำเภออมก๋อยก็ได้ดำเนินการค้นหาผู้สัมผัสในงานขึ้นบ้านใหม่เพิ่มเติมแล้วนะครับแล้วก็กำลังทยอยที่จะตรวจค้นหาคัดกรองนะครับเพื่อที่จะให้ทราบว่าตอนนี้มีผู้ติดเชื้อจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ดำเนินการป้องกันและควบคุมนะครับพร้อมทั้ง ให้คำแนะนำแล้วก็การปฏิบัติตัวสำหรับผู้มีความเสี่ยงสูงนะครับให้กักตัวอยู่ที่บ้าน สิบสี่ วันนะครับดังนั้นในส่วนของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่จึงขอฝากสโลแกนให้ทุกท่านนะครับได้ถือปฏิบัติ สักเล็กน้อยนะครับก็คือสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือในสถานที่เสี่ยงนะครับแล้วที่ไหนบ้างเป็นสถานที่เสี่ยงนะครับวันนี้คณะกรรมการก็ได้พูดกันนะครับว่าตรงไหนบ้างที่เป็นสถานที่เสี่ยงยกตัวอย่างอย่างเช่นรถโดยสารสาธารณะนะครับในตลาดห้างสรรพสินค้าสถานที่สาธารณะหรือว่าสถานที่ที่มีการจัดกิจกรรมรวมคนเหล่านี้เป็นพื้นที่เสี่ยงทั้งสิ้นนะครับเมื่อท่านจะเข้าไปนะครับหรือว่าท่าน ได้เข้าไปร่วมบริเวณนั้นท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือตลอดนะครับก็จะทำให้ท่านปลอดภัยจาก การติดโรคโควิด สิบเก้า ได้นะครับเพราะนั้นขอเน้นย้ำนะครับสวมหน้ากากอนามัยล้างมือเมื่อเข้าไปในสถานที่เสี่ยงครับ
ครับ สำหรับ ความคืบหน้าของ การสุ่มตรวจนะครับสำหรับผู้ที่ปฏิบัติงานอยู่ในสถานสงเคราะห์ต่างๆไม่ว่าจะของรัฐหรือของเอกชนนะครับ จากการที่เราพบว่ามีผู้ติดเชื้อรายหนึ่งนะครับปฏิบัติงานอยู่ในสถานสงเคราะห์ของเอกชน ก็มีความวิตกว่าจะมีการแพร่ระบาดในสถานสงเคราะห์นั้นหรือไม่นะครับขณะนี้ ก็ได้มีการตรวจแล้วนะครับก็ไม่พบว่ามีการแพร่ระบาดนะครับแต่อย่างไรก็ตามด้วยความเป็นห่วงนะครับ ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ท่านก็เลย ขอให้ทาง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่นะครับประสานงานกับสถานสงเคราะห์สถานรับเลี้ยงเด็กทุกแห่ง ในการที่จะให้นำกลุ่มที่เสี่ยงนะครับ จำนวนไม่เกินร้อยละสิบนะครับของจำนวนที่มีอยู่เนี่ยนะครับมารับการตรวจหาเชื้อ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดใน ส่วนของผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาสนะครับ อีกส่วนหนึ่ง ต้องเรียนว่า ในเรื่องของที่เราพบ การแพร่ระบาดในสถานปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งนะครับในอำเภอเมืองเชียงใหม่ ปรากฏว่า ผู้ติดเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดทั้งหมดนะครับ ขณะนี้ก็ ผู้ป่วยทุกรายก็อยู่สู่กระบวนการของการรักษาพยาบาลนะครับ ในขณะเดียวกัน ทุกอำเภอก็ต้องเน้นย้ำให้ไปตรวจตรานะครับว่าจะต้องไม่ให้มีการ ทำกิจกรรมที่เป็นการรวมคนกันหลายๆคนในพื้นที่เดียวกันเป็นระยะเวลานานๆนะครับ ถ้า มีกิจกรรมเท่าเท่าที่จำเป็นและที่สำคัญก็คือต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามคำสั่งของการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่โดยเคร่งครัด ครับสุดท้ายครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับน้ำใจที่หลั่งไหลกันเข้ามา ช่วยเหลือสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ทั้งหมอทั้งพยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามทุกแห่งนะครับ มีทั้งอาหารเครื่องดื่มนะครับของใช้ และก็สิ่งอื่นๆนะครับที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงาน ทั้งในส่วนของตัวผู้ป่วย แล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่ ก็ต้องขอบคุณไว้ในที่นี้นะครับก็ขอเรียนว่า เราจะบริหารจัดการสิ่งที่ท่านนำมาให้น้ำใจของท่าน อย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับ สุดท้าย ก็ต้องฝากทุกท่านนะครับว่าให้ดูแลตัวเอง ระมัดระวัง ปฏิบัติ ให้เป็นไปตามมาตรการโดยเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองของคนในครอบครัวและก็สังคม ครับวันนี้ศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดเชียงใหม่ ก็มีเรื่องที่จะนำเรียนท่านเพียงเท่านี้ แล้วก็ สำหรับความคืบหน้าในทุกประเด็นนะครับก็จะได้นำเรียนให้ทราบในโอกาสต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ